วันแรกที่ชาวบ้านได้รับผลประโยชน์จากทางรัฐบาลครับ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้ กราบขอบพระคุณทางท่านประธานที่ให้โอกาสผมได้ตั้งกระทู้ถามท่านนายกรัฐมนตรีและต้องกราบขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรี korbsak ที่ท่านได้ให้คำมั่นสัญญากับทางสภาแห่งนี้ว่าท่านจะช่วยผมผลักดันในเรื่องโควต้าข้าว เพื่อที่จะเข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อให้ทันท่วงทีต่อปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับเขาเขาไม่ให้ตอบ เขาฝากเท่านี้ครับ
เดี๋ยวเกิดเข้าใจผิดครับท่านประธานครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องจะเอาเข้าครม.เนี่ยนะครับก็แล้วแต่ท่านประธานกขชคือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วนขบวนการก็หมายความว่าถ้าหากท่านนายกบอกตกลงเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นคนนำเข้าครับนะครับประเด็นที่สองก็คือความกังวลในเรื่องของราคากลางเนี่ยอยากจะเรียนว่ามันจะมีนโยบายที่เรียกว่ารักษาเสถียรภาพ ควบคู่กันไปนะครับในส่วนประกันก็ประกันไว้ที่หมื่นหนึ่ง วิธีการรักษาเสถียรภาพก็คือว่าราคาที่จะประกาศเนี่ยจะต้องเป็นราคาที่กระทรวงพาณิชย์พร้อมซื้อครับ ถ้าหากว่าเป็น แปดพัน ก็หมายความว่าถ้าหากเกษตรกรขายไม่ได้ขายให้กระทรวงพาณิชย์ครับ เหมือนกับที่กำลังทำกันอยู่ขณะนี้ครับแล้วก็รับไม่อั้นเพราะกระทรวงพาณิชย์ซื้อไปแล้วไม่ต้องเก็บครับกระทรวงพาณิชย์จะไปเจรจาเพื่อส่งออกในราคานั้น ก็คือกระทรวงพาณิชย์ประกาศราคาอะไรต้องเป็นราคาจริงเป็นราคาที่ส่งออกไปได้เป็นราคาที่สามารถทำได้พูดง่ายๆว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็คงจะต้องทำตัวเป็นพ่อค้าแข่งกับพ่อค้าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องความชื้นครับ ตรงนี้เมื่อไม่มีการส่งมอบก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าข้าวสดเนี่ยของของพี่น้องชาวนาเนี่ยบางทีความชื้นตั้งสามสิบนะครับแล้วก็มากังวลว่าว่าแล้วที่จำนำใน สิบสี่จุดห้า ทำไม่ได้หรอก ผลสุดท้ายแล้วมันก็จะทอนลงมาจากหมื่นหนึ่งเหลือเพียง เจ็ดพัน แปดพัน เมื่อไม่มีการส่งมอบไม่ว่าจะเป็น แป้งมันว่ามีเชื้อแป้งเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดที่ความชื้นเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นข้าวที่ความชื้นเท่าไหร่ความกังวลตรงนั้นไม่มีครับอันนี้เป็นเป็นข้อดีครับผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนส่วนถ้ามีประเด็นอื่นๆอีกผมพร้อมนะครับคุยกันกันหารือกันเมื่อไหร่ก็ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
นิดเดียวครับท่านประธาน
ก็ถือว่าจบ
สุดท้ายจริงๆครับสามสิบวินาที เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าถ้าหากว่า ตลาดเนี่ยซื้อต่ำกว่าราคาประกันหมายความว่าซื้อต่ำกว่าราคาที่กระทรวงพาณิชย์ได้ตั้งเอาไว้ ทางกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้ซื้อข้าวนั้นเอง ท่านอย่าพูดลอยๆนะครับชาวบ้านเขาฟังอยู่นะครับ ท่านต้องบอกให้ชัดเจนด้วยว่าจะให้ชาวบ้านเขาไปขายที่ไหนกับกระทรวงพาณิชย์ที่ไหน ผมจึงเรียนถามท่านประธานครับขอบพระคุณฮะ
ครับเราก็ไปขายโรงสีครับ
สุดท้ายครับ
ครับ ครับ ขอจบ